แนท อนิพรณ์ยกเค้กเซอร์ไพรส์วันเกิด 30 ปี น้ำตาล มอบของขวัญแทนใจทำซึ้งจนน้ำตาไหล เรียกได้ว่าเป็นคู่พี่น้องนางงามที่ทั้งรักและสนิทสนมกันไม่น้อยเลยทีเดียว สำหรับแนท อนิพรณ์และน้ำตาลชลิตาที่มักจะออกมาปล่อยโมเมนต์น่ารักๆและคอนเทนต์ชวนยิ้มให้แฟนคลับน้อยใหญ่ได้ติดตามอยู่เสมอ อย่างล่าสุดวันที่ 23 ธันวาคม 2567 สาวแนทก็ได้เผยโหมดซึ้งนาทีที่เธอยกเค้กโผล่ไปเซอร์ไพรส์วันเกิดสาวสน้ำตาลที่คอนโดมิเนียม พร้อมกับมอบของขวัญแทนใจเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมจากแบรนด์หรู ซึ่งก็ทำเอาสาวน้ำตาลนั้นซาบซึ้งจนน้ำตาไหลกันเลยทีเดียว พร้อมกันนี้สาวแนทก็ยังได้เขียนแคปชั่นบอกเอาไว้ว่าเซอร์ไพรส์จ้าสุขสันต์วันเกิดน้ำตาลชลิตา ยินดีต้อนรับสู่เลข 3 ขอให้มีเกราะใจที่เข้มแข็งและอ่อนโยนในเวลาเดียวกัน เติบโตไปด้วยกันอีกปีนา ส่วนทางด้านน้ำตาลก็ไม่พลาดเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับด้วยว่า งื้อทำน้ำตาแตกง่าขอบคุณสำหรับเซอร์ไพรส์รักพี่แนทที่สุดเลย ขอบคุณที่คอยอยู่ข้างๆนุ้งคอยรับฟังคอย ให้กำลังใจในทุกๆเรื่องเติบโตไปด้วยกันนะ งับรักนะงับหมูเด้ง ท่ามกลางเพื่อนๆแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ชมมิตรภาพที่น่ารักของทั้งคู่อย่างล้นหลามอนิพรณ์เฉลิมบูรณวงศ์เกิดวันที่ 19 มีนาคม พ.ศ. 2537 ชื่อเล่นแนทเป็นนางงามนางแบบนักแสดงและพิธีกรชาวไทย ดำรงตำแหน่ง Miss Universe Thailand 2558 รวมถึงเป็นตัวแทนประเทศไทยในการประกวดนางงามจักรวาล หรือ Miss Universe 2015 ณ ลาสเวกัส สหรัฐอเมริกา และสามารถผ่านเข้าถึงรอบ 10 คนสุดท้ายอีกด้วย และได้รางวัลชุดประจำชาติยอดเยี่ยม ตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์อนิพรณ์เฉลิมบูรณวงศ์เกิดที่จังหวัดสิงห์บุรี เป็นบุตรคนเล็กของพิญญลักษณ์เฉลิมบูรณวงศ์มารดา มีพี่สาวเป็นนางแบบชื่ออนิพันธ์หลังบิดามารดาหย่าร้างกันเธอและพี่สาวจึงอยู่ในการดูแลของสนิทและศรีหลั่น กาวิเศษตาและยาย ในวัยเด็กเธอช่วยมารดาขายของในตลาดเคยเป็นแม่ค้าขายหมูทอด เก็บผักขายและรับจ้างตามโรงงานช่วงปิดเทอม จนเมื่อศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาจึงคิดหารายได้ด้วยการเดินแบบ และทำงานในห้างสรรพสินค้าในบางโอกาส ชลิตาส่วนเสน่ห์ นามเดิมน้ำตาลโกมลอุดมผล เกิดวันที่ 24 ธันวาคม พ.ศ. 2537 ชื่อเล่นน้ำตาลเป็นมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2559 เป็นตัวแทนประเทศไทยในการประกวดนางงามจักรวาลหรือมิสยูนิเวิร์ส 2016 ณ ปาไซประเทศฟิลิปปินส์และสามารถผ่านเข้ารอบ 6 คนสุดท้ายในการประกวดในปีนั้นอีกด้วย ชลิตาเกิดที่โรงพยาบาลบำราศนราดูร จังหวัดนนทบุรีก่อนย้ายไปอาศัยที่อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการตั้งแต่เด็ก เป็นบุตรของนำชัยโกมลอุดมผลกับชุติกา ส่วนเสน่ห์ นามเดิมศิวพร มีพี่ชายต่างมารดา1คน และมีน้องสาวต่างบิดา1คน โดยมารดาเป็นลูกครึ่งเยอรมันจากจังหวัดนครศรีธรรมราช ด้วยเหตุนี้เธอจึงเป็นลูกเสี้ยวเยอรมันหลังบิดามาร ดาเลิกรากันมารดาได้สมรสใหม่กับสรนันท์ส่วนเสน่ห์ซึ่งเป็นชาวจังหวัดยโสธรชลิตามีความสามารถในการเล่นกีฬาวอลเลย์บอล ทั้งเคยเป็นหนึ่งในนักกีฬาโรงเรียนและได้ตำแหน่งชนะเลิศ เธอแบ่งเบาภาระครอบครัวด้วยการทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟภายในท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ